สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเตครับ
นิวทิติภูมิครับ
ครับ โอ้ ขนมหวานครับ บิงซงบิงซู เค้กเคิร์กเอ่อแล้วก็เป็นของทอดทงคัตส่งทงคัตสึอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า เตก็จะเป็นแบบเอ่ออาหารต้งอาหารใต้ เป็นแบบแกงเกิงอะไรอย่างเงี้ยครับ เขียววงเขียวหวาน แกงแกงส้มแกงส้ม
แกงส้มกับส้มแต่ว่า โอ๊ย ก็จะมีสองคือพยายามก็คงไม่คิดแล้วก็ let let go ให้ได้หรือไม่ก็ถ้าเครียดมากๆในเรื่องที่มันทำไม่ได้ก็เขาจะพยายามปลอบประโลมตัวเองด้วยคลื่น สี่สามสอง เฮิร์ตซ์ครับ <chuckles>
ถ้าเตมีเรื่องเครียดเตก็จะคิดวนอยู่นั่นแหละครับ ไม่
อือฮึ
คิดวนไปวนไปเรื่อยๆ ไม่ไม่ปล่อยวาง
ฉันคิดฉันคิดฉันคิดไม่ค่อยออกอ่าน่ารัก
ก็บ่นนอนไม่หลับนอนน้อย ใช่สิมึงคิดอยู่ทั้งคืนมึงจะหลับได้ไงล่ะ
ใช่เพราะคิด <laughs>
<laughs> ไม่มีนะ
<laughs> เนี่ยครับเรื่องอย่างเงี้ยแหละครับบางทีหมายถึงว่าคนหนึ่งจริงจังเกินไปคนหนึ่งเล่นเกินไปก็จะชอบหยุมกันแล้วแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอีกคนก็จะแบบเฮ้ยจริงจังอะไรอะไรซีเรียสอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อะไรนะ
ผมว่าความเป็นคนชิลๆของเขาเนี่ยแหละที่ทำให้รู้เรารู้สึกว่าถ้าเราอยู่กับคนที่จริงจังไปแล้วเครียดไปเหมือนเราอ่ะบางทีมันก็จะพากันเครียดไปใหญ่แต่พออยู่เขาที่ชิลๆแล้วก็เหมือนเออมันก็สบายๆ energy สบายๆดีแล้วก็แบบในบางทีนะบางทีเราก็จะยิ่งโมโหกว่าเดิมแต่บางทีเราก็รู้สึกว่าเออก็ดึงความชิลของเขามาใช้บ้างมันก็จะเกิดประโยชน์
คล้ายๆกันเหมือนกันครับ ก็คือเตก็คือแบบมีความแบบตั้งใจความอะไรอย่างเงี้ย คือหมายถึงว่ามันก็คือมาชดเชยส่วนที่ของเรารู้สึกว่าเออมันมันมันหลวมเกินไปมันทำให้แบบมันแน่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นส่วนผสมที่แบบเข้ากันได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเจอกันแต่ว่า
แต่ว่าไป